คุณสาธิตนี่มีอาการไทรอยด์เป็นพิษซึ่งผมเห็นภาพครั้งแรกนี่ผมตกใจมากนะฮะตอนนี้เมื่อกี่ปีไปแล้วครับ
เมื่อปีที่แล้วฮะ ประมาณ สิงหาครับ
ประมาณเดือนสิงหาปีที่แล้วน้ำหนักตอนนั้นเท่าไหร่ฮะ
81ครับใช่ครับ
ปัจจุบันนี้
95
95 81แต่หน้าเซียวขนาดนี้เลยนะฮะ ช่วยเล่าอาการให้ฟังหน่อยสิครับว่าไทรอยด์เป็นพิษมันมีที่มาที่ไปยังไงในตัวของคุณสาธิตเองครับ
อืม
คือมันมีอาการอะไรฮะ
ก็ กินข้าว วันละหนึ่งมื้อมันไม่หิวครับเวลาเรานั่งเก้าอี้อย่างเงี้ยเรา ไม่สามารถจะลุกขึ้นยืนได้เราต้อง
เท้าก่อน
เท้าขึ้น บางครั้งเป็นปุ๊บแล้วก็ เราล้มลงเองครับ เป็น พอเราพยายามยืนขึ้นใหม่ปุ๊บแล้วก็เราล้มล้มอีกก็ประมาณสองสามครั้ง
ก่อนหน้านั้นไปตรวจสุขภาพมีอะไรไหมครับ
ไม่ครับก่อนหน้านั้นผมก็เคยไปบริจาคโลหิตทุกๆสามเดือน
เห็นบอกว่าปกติบริจาคโลหิตอยู่
ครับ60 ครั้งฮะ พอดีแฟนเขาก็มาจับมาแล้วพวกว่าเออวันพรุ่งนี้เช้าลองไปหาไปที่โรงพยาบาลดู
ลองไปหาหมอดู
ครับผมก็เราก็ไปตรวจโลหิตดูก็ผลออกมาก็ไม่สามารถจะตรวจได้มัน infinity ฮะ
คือค่าอะไรที่
ค่า
3กับ T4 มันสูงมากๆจนตรวจไม่ได้มันเกิน limit ของเครื่อง
สูง ครับ
มันเป็นค่าอะไรครับอาจารย์
T3 T4 เป็นค่าฮอร์โมนของต่อมไทรอยด์ค่ะ
แล้วมีอาการอะไรต่อมาคุณหมอบอกว่าตัวค่าตัวนี้มันสูงมากแล้ว
ทานข้าวไม่ได้ตอน
ไม่หิวเลย
ไม่หิวตัวร้อนหัวใจ เต้นแรงมากฮะตอนกลางคืนใช่ครับ
เต้นแรง ไม่เป็นจังหวะ
เต้นถี่ขึ้น ใช่ครับเต้นถี่ขึ้นครับ
อ่าฮะ
มีอาการทรงตัว
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ครับผม
คุณหมอให้ยาหรือว่าจะให้การรักษายังไงครับ
ให้ยาครับ
ให้ยามาทาน
ครับผมมือละ5 เม็ด
มื้อละ5 เม็ด
ครับ
3 มื้อ3 เวลา
ก็ใช่ครับผมก็พอทานได้2-3 วันแฟนเขาก็มาแนะนำ bim ฮะ พอมาเดือนที่สองหมอเขานัดตามเวลาผมก็ไปพอไปปุ๊บเนี่ยหมอเขาสั่ง ลดยาจากสามจากมือละ5
5
เม็ดเหลือมือละ3 เม็ด
ก็คือดีขึ้น
ใช่ครับดีขึ้นฮะ
หลังจากที่ทานไปแล้วประมาณสัก
หนึ่งเดือน
1 เดือน
หนึ่งเดือนใช่ครับพอมาเดือนที่สามก็เหลือเม็ดเดียว
เดือนที่3เหลือเม็ดเดียว
แล้วครับแล้วก็
ตรวจค่าเลือดไหมฮะ
ตรวจเลือดก็เจอครับตอนนี้เจอเหลือ2.8ครับ
ตรวจเจอแล้วเหลือ 2.8
ตอนนี้เจอครับผม ถ้าเป็นค่ามาตรฐานทั่วไปก็ประมาณ2.7นิดๆฮะอันนี้คือเป็นค่า ปกติทั่วไปใช่ครับผมใช่ครับ
มาตรฐาน ก็คือสูงกว่าปกตินิดเดียว
ใช่ครับผม
อ่ะคราวนี้เนี่ยระหว่างที่รับประทานbimไปด้วย
ครับ
ยาก็ทานไปด้วยโอ้โหคุณน่ารักมากอาจารย์นภัยคงต้องชมแน่เลยนะฮะ
ครับ
คุณหมอแปลกใจไหมครับ
ก็แปลกใจเหมือนกันฮะแล้วพอมาเดือนที่สามปุ๊บผมสามารถไปบริจาคโลหิตได้
เอ้ย
จริงๆพี่
แล้วฮะ
ฮะผม เอาบัตรมาให้พี่ดูได้เลยเนี่ยช่วงเนี่ยผมรักษาแล้วผมสามารถไปบริจาคโลหิตได้
แล้วคิดไหมว่าอาการของเราดีขึ้นหรือหายแล้ว
นะ เพราะว่า ดีขึ้นมากๆเลยครับ
อ๋อ
ฮะแข็งแรง
ยังไปหาหมอเกี่ยวกับไทรอยด์ต่อไหมครับ
ก็ต้องไปให้เขาไปเจาะเลือดดูนะครับก็ยังทาน
ยังไงต้องติดตามผลอยู่
ใช่ครับผมแต่ว่าณตอนนี้ก็คงเหลือแค่ เช้าเม็ดกับเย็นเม็ดแค่นี้เองครับ
คุณสาธิตเคยแอบถามคุณหมอไหมครับว่ารักษาตามปกติแพทย์แผนปัจจุบันที่ทานยาอยู่เนี่ยต้องใช้เวลากี่เดือนถึงจะหาย
โอ้ก็คงจะประมาณ1 ปีกับ6 เดือนขึ้นไปครับ
อ๋อคุณหมอบอกอย่างนั้นเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่ในขณะที่ทอบิมควบคู่ไปแล้วเนี่ย
ฮะผมใช้3 เดือนพวกผมสามารถบริจาคโลหิตได้ครับ
นั่นใช่ฮะอันนี้ก็ลองไปคิดเอาเองนะ
อ่า
<laughs> ผมเองก็ฟันธงไม่ได้
<laughs> ครับผม
นะครับแต่ทำถูกต้องแล้วนะก็คือผลิตภัณฑ์ของเราไม่ใช่ยาเพราะฉะนั้นต้องควบคู่กับการใช้ยาของหมอไปด้วยและถ้าเกิดจะลดปริมาณลงก็ให้คุณหมอเป็นผู้สั่งเอง
ใช่ครับผม ครับผม
นะครับ